สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือ นี่นะคะ ตะแกรงที่มาต่อนะ ปกติตาจะมีแค่อันนี้ใช่ไหมล่ะ แค่นี้นะคะ ขึ้นไปอย่างนี้เนาะ และนี่คือตะแกรงที่มาใหม่นะ เขาก็มาต่อกันนะคะ น้องน่ะไปออกมุมนู้น มุมสุดนั้นนะคะ ที่ว่าออกไปได้นะ เขาก็ออกไปแล้วก็ไปอยู่บ้านข้างๆนะคะ แล้วตรงเนี้ย ดูสิช่องกว้าง แค่ระหว่าง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ กับพื้นหน่อยเดียวเอง แต่น้องไปออกตรงมุมนู้นเนาะ นะ แล้ววันนี้ช่างเขาก็เลยเอาอันนี้มาต่อให้นะ เนี่ยค่ะ แท่งเหล็ก ประมาณนี้เนาะ นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยน้องเนาะ เพราะว่าเอาไปขังไว้ที่ห้องแม่ก่อน ให้เห็นคร่าวๆนะคะ นี่คือ ยอมเป็นหนี้เพราะแมวเลยนะ โอเคค่ะ ตาไม่พยายามไม่โฟกัสไปที่ตรงนู้นนะ เนี่ยค่ะ เป็นตามนี้เนาะ นางคาบมาให้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง เอาใหม่นะ นี่นะ ตาเล่นกับเขา ตอนแรกเราเล่นกันเมื่อคืนเนาะ แต่ก็เล่นไปอย่างเงี้ยแหละ ก็คือพยายามหาเวลาให้เขานะ หลังจากที่พากย์นิยายแล้วนะคะ นี่เนาะ ก็เล่นกับเขานะคะ แต่ก็ไม่อยากเล่นแหละ คืออยากนอนแล้วอ่ะ มัน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเนาะ แต่ก็ได้ยินเสียงกระพวน เพราะปิดไฟแล้วก็ไม่รู้เนาะ พอเปิดไฟดู ก็เห็นว่า เอ๊ะ ไอ้ไม้ตกแมวมันมาอยู่ข้างตาได้ไง ก็เลยลองโยนไปใหม่ อ่ะ ดูสิ จะทำยังไง นั่นค่ะ นอนมอง อ้าว ที่อย่างเงี้ยไม่หยิบขึ้นมา ลมเข้าหรือเปล่า เพราะตาเปิดพัดลมไว้นะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs>